วันนี้ต้อง
ใส่เกียร์เลย ยังไม่สตาร์ทเลยจะใส่เกียร์ไปเหรอ
ต้องมายืมเงินน้องครับ 50,000 นะ ไม่รู้จะจบหรือเปล่า มายืมเงินน้อง 50,000 ขอบคุณน้อง ไม่เคยลืมพี่นะ ขอบคุณมากเลย
อนาคตเผื่อน้องจะได้ยืมพี่สัก 4-5 แสนไง
สาธุ
ตอนนี้ก็ยืมแค่นี้ไปก่อน
สุดยอดเลยน้องคนนี้ ช่วยได้ครับ วันนี้ก็ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีเนาะ แล้วก็ต้องเอาไปหลายอย่างครับ ก็ชีวิตครอบครัวเนาะ
รถเยอะจังเลย บ้านกรวดวันเนี้ย
แล้วก็เราจะไปที่อำเภอ แล้วก็ทิ้งแม่ไว้อยู่ในรถอีก
เดี๋ยวนี้คลิปทำ
อะไรนะ
ไม่ได้มาบ้านกรวดนานแค่ไหนแล้วคะ
2 ปีแล้วมั้ง
จริงเหรอ
2 เดือน คิดถึงอยู่นะ
ได้โทรหากันร้องห่มร้องไห้ก็โทร บริจาคเลือดมาดูสิ ดู
เลือดดีไหม อุ้ย
เลือดดีเลย ถ้าบริจาคไขมันได้นี่คือจะหลายครั้งมากเลย
เขามีแต่บริจาคไขมันออก นี่บริจาคเลือดมันจะผอมแล้วน้อง
วันนี้วันเกิด พรุ่งนี้วันเกิด ไปบริจาค
วันเกิดใคร
ไปบริจาคอวัยวะ ดวงตา เลือด บริจาคมาเลยนะเนี่ย ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้แล้วเนี่ย
จอดฝั่งไหนนี่ จอดฝั่ง ทิ้งแม่ไว้อยู่คนเดียว
ทำบาปนี่นะคะ รถก็ยังอยู่สภาพเหมือนเดิมนะคะ
แล้วจะไปไหน
ยูเทิร์นครับ
แล้วก็ต้องกลับคืนอีก
จะไปป้อมเนี่ย วันนี้เขาขึ้นป้ายจะไปดูเนี่ย ว่างๆก็ไปดูป้อมได้นะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ
แล้วใครไม่รู้มาเขียนอะไรดอก โอ้ สายจุย
ไหน
ดูตะปูรถดู ยอมเลย
เลิกควันดำยังคันเนี้ย
ดำไม่ดำก็ดูปะ ตะปูนู่น
โอ้ย ใครมาชนหมาตายตรงนี้ นี่เก็บขึ้นท้ายรถไปด้วยเลย
ไปแล้ว
โอเคค่ะ เจอกัน ว่างๆก็อย่าลืมน้องลืมนุ่งนะ
ไม่นุ่ง ใบหย่าเรียบร้อยครับ ก็ ลุล่วงไปด้วยดีก็เอกสารทุกอย่างก็หนี้สินก็คงต้องจ่ายเองนั่นแหละครับ ก็เราถามว่าเราผิดไหม ก็ผิดอยู่นะ ผิด ก็ต้องให้ FC ดูเองเนาะครับ ผิดถูกนะครับ แต่ผมก็ยอมรับผิดอยู่แล้วนะครับ ยอมรับผิดอยู่แล้ว แล้วก็ได้หย่าเรียบร้อยนะครับ ก็ FC ไม่ต้องถามแล้วนะว่าเจ๊จ๋าอยู่ไหนนะครับ ก็ไม่ต้องถามแล้วนะครับว่าเจ๊จ๋าอยู่ไหนอะไรยังไง ไม่ต้องถามแล้วนะครับ ก็คือถ้าผมทำคลิปนี้ก็คือจบก็จบเลยนะครับ ไม่ต้องถามอีกแล้วว่าอะไรยังไง ก็ต่างคนต่างทำมาหากินไปนะครับ ต่างคนต่างอยู่นะครับ ก็ลูกก็ไม่ลืมครับ ไม่ลืม ก็มีใบสัญญาอยู่ว่าจะต้องค่าใช้จ่ายอะไรกับลูกยังไงนะครับ ค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับ ก็ตามนั้นครับ ก็ FC ไม่ต้องถาม ไม่ต้องมาพิมพ์นะครับ ก็ชีวิตครอบครัวก็ประมาณนั้น ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เนาะ มันก็ต้องแยกทางกันนะครับ ถามว่าผมดีไหม ไม่ดีหรอกครับ ผมไม่ดีหรอก ผมก็ยอมรับ ผมยอมรับตัวเองว่าผมไม่ดีครับ ก็ตามสภาพ ทุกคนมันต้องมีข้อดีและข้อเสียกันทุกคนครับ ไม่เป็นไร นี่ก็ได้จบนะครับ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ กว่าจะเสร็จเรื่องราวก็เยอะแยะมากมายเนาะครับ ก็ต่อไปก็ต่างคนต่างทำมาหากินกันครับ ต่างคนต่างทำมาหากินกัน แล้วก็จดทะเบียนหย่าเสร็จเรียบร้อย เอกสารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อไปก็เขาจะมีใครอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เจ๊จ๋า แล้วแต่เขานะครับ แล้วแต่เขาเลยนะครับ จะมีอะไรยังไงแบบไหนนะครับ ก็ต่างคนต่างทำมาหากิน เดินทางใครทาง ก็นี่ก็พาลุงมา พาลุงมาเที่ยว นี่เราก็จะไปเอาเสื้อผ้า แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาเร็วหรือเปล่า ยังไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าจะไปธุระด้วยอะไรด้วย ต้องไปรอเนาะ เพราะว่าบ้านก็อยู่ไกลนะครับ บ้านอยู่ไกล มันก็ไม่ใช่ใกล้ๆ เนาะ วิ่งไปวิ่งมา เราก็มีภารกิจของเราอีก ต้องทำงานนะครับ ต้องหาเงินมาใช้หนี้นะครับ ใช้หนี้ ใช้ก็ต้องหลายอย่างครับ เราก็แบกภาระคนเดียวนะครับ แบกภาระคนเดียวก็ต้องเข้าใจอยู่ครับ ก็หนี้ทุกอย่างก็ผมรับผิดชอบหมดครับ ลูกผู้ชายผมครับ รับผิดชอบ รับผิดชอบหมดนะ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็เราก็ต้องรับผิดชอบ ใครจะว่าผมไม่ดียังไง จะเลว จะดียังไงก็ช่างครับ ผมไม่ว่านะครับ ก็อันนี้ก็อยากจะบอก FC ให้รู้นะครับ ว่าผมได้หย่ากันแล้วนะครับ ได้หย่ากันแล้วนะครับ บางคนก็ถามนู่นนี่นั่นว่าทำไมนู่นนี่นั่น ว่าเจ๊จ๋าอยู่ไหนอะไรยังไง ก็วันนี้ก็ได้รู้กัน คงจะได้รู้กันทุกคนนะครับ ได้รู้นะครับ ว่าเราหย่าแล้วนะครับ ได้หย่ากันแล้ว ก็ต่างคนต่างทำมาหากินนะครับ ใครจะว่าผมยังไงก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคนที่ยังเข้าใจเราอยู่ ยังรักเราอยู่ ก็ไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ต้องดิ้นรนสู้ต่อไปนั่นแหละนะครับ ก็รอติดตามชมตอนต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับ เด็กน้อยขอสามช่า เด็กนักเรียนขอสามช่า เราก็เลยจัดให้ครับ